Playlist นะคะก็เป็น playlist ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์คุณผู้ฟังที่อยากจะ Happy Birthday ย้อนหลังให้กับ พีพีนะคะกับเพลงลังเลแล้วก็ต่อกันที่ชอบอยู่คนเดียว3ชั่วโมง24นาที45วินาทีแล้วเริ่มต้นอันดับที่9ถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมนะคะเจ้าขุน ส่วนคุณผู้ฟังที่บอกว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดตัวเองพี่อ้อมเลือกเพลงให้หน่อยสิคะตะกวงเฮ้ยเรารวบไปกับลังเลเลยไหม
ใช่ก็วันเกิดน้องพีพี
เป็น เกิดพีพีไปด้วยอะไม่เป็นไรก็ยังไม่ทันได้รวบ
ครับ
<laughs> ก็ต้องเอาสักเพลงหนึ่งถ้าคุณผู้ฟังให้อ้อมเปิดให้หนึ่งเพลงในวันเกิดเหรออ้อมจะเปิดอะไรดีอ้อมยังคิดไม่ออกเลยช่วงนี้สมองก็ตื้อๆอยู่นิดหน่อยนะคะเมื่อวานเมื่อกี้เราคุยกันบอกว่า ออฟฟิศคุณอะลาได้กี่วันสำหรับการลาป่วยซึ่งมีคุณผู้ฟังส่งกันมาเยอะเหมือนกันและโดยจำนวนหนึ่งที่คร่าวๆที่เข้าใจตรงกันคือลาป่วยเนี่ยจะได้30วันแต่จะใช้ใบรับรองแพทย์ก็ต่อเมื่อลา3วันติดแล้วก็มีรุ่นน้องไม่ใช่ไหมน้องที่ส่งมาทางอันนี้ลักไก่ส่งมือถือ
ครับ
บอกว่า30วันเหมือนกันแล้วก็ถ้า3วันถึงจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์
อือฮึ อืม
และตะกั่วก็บอกว่าแต่บางคนก็นี้วันใบรับรองแพทย์ตั้งแต่1วันนะแต่นั่นในคือกรณีที่จะเอามาเบิก
จะเบิกค่ารักษาพยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลแน่นอนถ้าจะเบิกค่ารักษาพยาบาลอ่ะจะต้องมีใบรับรองแพทย์อยู่แล้วเขาจะถามเราใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราแบบหยุดเพราะว่าเราปวดหัวแล้วรู้สึกว่าต้องการการพักแล้วปวดท้องอะไรเงี้ยวันเดียวไม่มีใบรับแบบก็เรียกอะไรนะใบรับรองแพทย์ได้
อือฮึ
ถูกปะ
ใช่ครับ
ก็แค่นั้นแต่ว่าบางออฟฟิศที่ส่งมาก็น่าเห็นใจดูบางคนก็โหดอยู่เหมือนกันว่า วันลาวันสายวันขาดนับเอามารวมกันแล้วหักตังค์1,000โหดเหมือนกันนะ เออออฟฟิศเรามีอย่างนั้นปะเมื่อก่อนนะเหมือนจะถ้าเกิดว่ามาจัดรายการ late อะ2วันอะรู้สึกจะโดนนับถ้าเมื่อก่อนนะ
อือฮึอือ
ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านับไหมแต่ตั้งแต่ work from home ได้อยู่ช่วงเขาก็ดูลดหลั่นให้นิดนึงป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ออฟฟิศจริงๆแต่ มันก็เป็นกฎนะเนาะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าลาป่วยได้30วันต่อปีถ้าลาแค่1-2วันก็ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์อะมักจะเป็นกันซะอย่างนี้ในหลายๆออฟฟิศนะคะก็เรียกได้ว่าอะ เขาเรียกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของ เงื่อนไขปกติที่มันมีจากกรมแรงงานแต่เอาจริงๆในหลายออฟฟิศก็น่าเห็นใจ
อืม
บางทีมาตรการแบบเอ๊ะเขาเรียกอะไรใบลาอย่างเงี้ยดูเหมือนจะใช้ได้เวลาลาแต่เอาจริงลาไม่ได้ก็มีนะในบางออฟฟิศว่า อยากได้ก็ไปฟ้องดิ <laughs> มันก็จะมีออฟฟิศที่แบบเย็นๆแบบนี้มีเหมือนกันที่ใจร้ายใจร้ายหน่อยนะคะอ่ะก็ขอให้คุณยังไงก็ดูแลตัวเองอ้อมเชื่อว่าไม่มีใครอยากป่วย ต่อให้เขาจะให้ลาได้กี่วันใช้ไม่ครบหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อยากป่วยแล้วเรา ส่วนใหญ่จะรู้สึกไม่รู้เป็นกันหรือเปล่า ป่วย เอ๊ะนึกออกป่ะพอป่วยแล้วก็จะอึกอักรู้สึกผิดกลัวงานตัวเองจะไปแบกอยู่กับเพื่อน
อืม อืม ใช่
มันก็มีเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะตราบใดที่เราบอกว่าห้ามป่วยห้ามตายห้ามใส่ห้ามขาดอันนี้ก็เข้าใจเพราะว่าดีเจก็เป็น ป่วยได้นะป่วยก็ลาแต่สายอะไม่ได้
อืม อืม
ด้วยอาชีพอะสายไม่ได้ลาได้
ใช่ครับ
ลาได้ลาไปก็ไม่มีเงิน
ใช่ถูก
แต่ก็ชัดเจนทำก็ทุกอย่างชัดเจนหมดอะเนาะแต่ว่า
อืม
พอบางทีเราทำไปเรื่อยๆบางทีมันก็จะมีความรู้สึกว่าออฟฟิศขาดเราไม่ได้ เชื่อเหอะคุณผู้ฟังออฟฟิศเขาขาดเราได้
ใช่ครับ
วันนี้เราเก่ง
อืม
ของออฟฟิศเขาเก่ง แต่ถ้าออฟฟิศอยู่ได้ด้วยเราคนเดียวออฟฟิศเขาจะเป็นออฟฟิศไปไม่ได้ ถูกปะ
ถูก
แต่เราอาจจะเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่ออฟฟิศต้องการแต่เขาจะขาดเราได้ถึงที่สุดเพราะเขาคือออฟฟิศที่ใหญ่เขาจะต้องมีคนมาแทนได้เขาจะหาวิธีไม่ได้บอกให้คุณผู้ฟังไม่รักออฟฟิศและรักงานนะเรายังต้องรักออฟฟิศรักงานได้
อืม อืม
ออฟฟิศไม่รักก็ได้แต่รักงานและที่สำคัญรักตัวเอง อ่ะออฟฟิศไม่รักไม่ผิดนะแต่รักงาน
อืม ใช่ทำงานของเราให้เต็มที่
ทำงานให้เต็มที่รักในตัวงานของเรา หรือถ้าไม่ได้รักงานอันนี้ก็พูดแบบไม่โลกสวยนะ
อือฮึ
มันต้องเงินมันต้องกินต้องใช้อ่ะ
อืม
ทำให้มันคุ้มกับสิ่งที่เขาจ้าง
ใช่ครับ
อย่าตกหล่นเพราะว่าถ้าเรามาเพื่อทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็จะจ้างไปอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วเมื่อถึงที่สุดเราอาจจะได้เป็นคนอย่างนั้นอย่างนั้นที่ออกก่อน
<chuckles> ใช่
อ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันต้องรักตัวเองด้วยถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีอาการอะไรไม่สบายหยุดเด้อนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่โอเคนะพี่กวาง
ถูก ใช่ครับ
ระยะยาวค่ะร่างกายเราเป็นสิ่งที่เราต้องฟังเสียงเขามากที่สุดนะคะคุณผู้ฟังอ่ะ เดี๋ยวนะจริงๆอ่ะเมื่อกี้แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยพอเราไม่สบายพี่กวงสิ่งที่เราต้องการมนุษย์เราเวลาไม่สบายเราต้องการอะไรวะให้มันฟื้นอ่ะ
อืม
ตอนเดินมาก็คิดโปรตีนหรือเปล่าพี่กวงคุณผู้ฟัง ร่างกายเวลาป่วยมันต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการคนให้อ้อนครับ
เฮ้ยก็คิดได้ว่ะ โอ้ข้างนอกส่ายหัวเลยอ่ะอ้าหนูหัวไปอีกนิดเดียวจะหัวไถพื้นแล้ว
นี่ผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ย
ผู้ชายคนนี้จริงๆ
<laughs>
คือป่วยต้องการอะไรนะต้องการคนให้อ้อนเหรอโอ้โห
ต้องการคนให้
ไม่เคยคิดว่าจะออกมาจากปากเพื่อนดิฉันคนนี้เลยนะคะ
มันจะสดชื่น
โอ้โหตายแล้ว
<chuckles>
ตายแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อเอาแต่จริงๆมันก็สำหรับบางคน ป่วยอ่ะ อยากได้คนอ้อนก็มีบางคนอยากได้คนดูแลแต่เราต้องไม่งองแงใส่เขานะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะบางคนเนี่ยเอาการป่วยไปเป็นข้ออ้าง
อืม
ปรากฏตีกันดิทำไมไม่มาดูเราอ่ะ
อืม
ทำไมไม่สนใจเรา
ไปงี่เง่าใส่เขาอีก
แล้วก็อ้างสิทธิ์ป่วยอันนั้นก็แบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่มีบ้างมันก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ถ้าสมมติเอาจริงๆโดยหลักการแพทย์สิป่วยเขาไม่ได้บอกว่าอ่ะเขียนใบข้างซองหมอซองที่หนึ่งต้องการคนดูแลอีบ้าอีกวงไม่ใช่
<chuckles>
เอาจริงๆเวลาป่วยนอกจากทานยาแล้วมันต้องคือพักผ่อน
ครับ
อาหารคือสิ่งสำคัญถูกไหมคะ
ต้อง
อาหารคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทาน แต่ว่าบางทีถ้าร่างกายมันทานไม่ได้มันจะฟ้องนะว่าถ้าทานแล้วออกออกมา
อืม
อันนั้นคือทานไม่ได้ปะ
ใช่ครับ
ฝืนไปก็ออกแล้วทรมานเวลาอาเจียนทรมานปะล่ะ
อืม
อาเจียนอะทรมานมาก บางคนไม่อยากทานเพราะไม่อยากอาเจียนซึ่งอีฉันก็ไม่ทานเพราะ
อือฮึ
ไม่อยากอาเจียนทีนี้มันก็เลยอาจจะทำให้เราขาดสารอาหารเพราะฉะนั้นถ้าเวลาป่วยอะ สมมุติว่าคุณไม่สบายอะ อะไรที่เขานิยมทานกันเวลาป่วยถ้าแบบไทยอะเขาใช้ต้มข้าวต้มปะ
ใช่ส่วนมากข้าวต้ม
ข้าวต้มถ้ากินไม่ไหว
กับใส่เกลืออืม
บางเวลาสมมติถ้าเราลุกไหวพวกอยู่คนเดียวอะ
อืม
เราจะมีคำที่แม่พ่อบอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่ากินอะไรไม่ได้ก็กินข้าวต้มนะลูก
อืม
ถ้ากินข้าวไม่ไหวให้กินน้ำข้าวต้ม
น้ำข้าวต้ม
เขาจะให้เรากินน้ำข้าวต้ม ใช่ปะ
ใช่ครับ
น้ำข้าวต้มแล้วเวลาต้มอ่ะก็แล้วแต่บางคนต้มตั้งแต่เป็นข้าวสาร
อืม
บางคนต้มเป็นข้าวสวย
ใช่ครับ
มันก็ต่างกันนะน้ำความเข้มข้นมันจะต่างกันปะ
ใช่ต่างกัน
ถ้าต้มเป็นข้าวสารน่ะมันจะข้นกว่าปะ
ใช่ใช่
ถ้าต้มเป็นข้าวสวยจะไม่ค่อยใช่ไหมแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องใส่เกลือนิดนึง
ใช่
ใช่ปะแล้วมันช่วยให้เราฟื้นจริงๆใช่ไหม
จริงนะ
นะหรือบางคนถ้ามีคนทำให้ถ้าแบบว่าเขาจะทำน้ำซุป
อืม
ซุปผักปะ
ผักซุปไก่อะไรก็ได้แหละตามสะดวกอืม
ซุปผักหรือซุปไก่แต่ถ้ากินตัวเนื้อไม่ไหว อีกเขาก็ให้กินน้ำเพราะว่าเขาก็มองว่าสารอาหารน่ะ
ก็กินน้ำอือฮึ อืม
มันอยู่ในน้ำที่เคี่ยวออกอะ
ใช่
ถ้าจะนับจริงๆแต่ว่าชามัน อาจจะได้ความ สดชื่นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าแล้วก็
ใช่ครับอืม
พวกส้มถ้าทานได้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อาหารรสจัด
อืม
บางคนก็ทานให้มันแบบเหมือนแบบ ให้รู้สึกแบบวูบวาบวูบวาบมีเหงื่อให้มันโล่ง
อยากให้มันโล่งให้มันโล่งอืม
คนในแถบเอเชียจะเป็นพวกอาหารรสจัดปะ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะ ทานคือโปรตีนไหมคะ โปรตีนมันก็หาได้จากไหนบ้างวันนี้เราพูดกันเรื่องไม่สบายเนาะ
อืม
อีกข่วงก็หาให้อ้อม <laughs> โปรตีนสำหรับผู้สูงอายุอีนี่ใส่สี